ในฐานะที่เรานะเป็น fashionista นะเขายังใช้คำนี้กันอยู่ไหมวะ
ใช่
<laughs> ค่ะกรุณาพูดถึงเรื่องไวรัลของวันนี้ด้วยนะคะก็คือเครื่องแต่งกายโอลิมปิกของทีมชาติไทยค่ะเชิญคุณพนิกาค่ะ
ดิฉันคิดว่า ส่วนปลายยอดของภูเขาน้ำแข็งก็คือเสื้อสีฟ้าที่เราเห็นสภาพมันออกมาเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะก็คิดว่า เรื่องดีไซน์สวยไม่สวยเนี่ยเอาเป็นว่ามันเป็นดีไซน์ที่เราเห็นว่า conservative เกินไปโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่พยายามที่จะผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หรือสินค้าเชิงวัฒนธรรมหรือการที่จะเป็นผู้นำด้านแฟชั่นหรืออะไรก็ตามนะคะซึ่ง ในฐานะดิฉันก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบการแต่งตัวคนหนึ่งดีไซเนอร์ไทยเนี่ยดังระดับโลกนะคะ ถากูลเนี่ยมิเชลโอบามาใส่ประจำนะคะแล้วก็มีอีกหลายแบรนด์ที่โพเอ็มเนี่ยก็ไปโด่งดังมากดาราอินฟลูจีนเนี่ยใส่กันเยอะมากนะคะจนทุกวันนี้เขาแทบจะไม่ขายคนไทยแล้วนะคะมีแต่คนจีนตามซื้อ มีอีกหลายๆแบรนด์ที่ ไปโดดเด่นในรันเวย์ระดับโลกนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าโอลิมปิกเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยได้โชว์จะไป collab กับแบรนด์ไหนก็ได้นะคะเลือกเอาสักแบรนด์หนึ่งเหมือนกับที่สหรัฐอเมริกาทำฝรั่งเศสทำทุกประเทศก็ทำนะคะเพื่อที่จะได้เชิดชูธุรกิจภายในของตัวเองชอบคิดว่ามันนานเกินไปแล้วที่กลุ่มธุรกิจด้านแฟชั่นเนี่ยถูกทอดทิ้งโดยรัฐบาลนะคะลำพังเพียงแค่จัดอีเวนต์ให้เขาเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออะไรมากนักนะคะ กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยต้องการการผลักดันอย่างต่อเนื่องนะคะการไป เป็นพาพวกเขาไปสู่เวทีระดับโลกให้การสนับสนุนด้าน R&D นะคะการ พัฒนาเส้นใยการทอนะคะทำไหมไทยให้ซักง่ายรีดง่ายอะไรแบบนี้นี่มันคือสิ่งที่ นักธุรกิจเขาคงไม่สามารถทำได้เพราะว่าต้นทุนมันจะสูงแต่ว่ารัฐบาลมีหน้าที่ที่จะทำนะอย่าเห็นมันเป็นแค่ เรื่องเสื้อผ้าต่างคนต่างมุมมองต่างจิตใจดิฉันคิดว่าอันนั้นน่ะอะไรก็พูดได้สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะคะสำหรับใครที่ข้องใจว่าแล้วทำไมมันไม่คิดไม่ท้วงกันบ้างเลยหรือในคณะกรรมการโอลิมปิก ที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะดิฉันคิดว่านี่คือปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องแฟชั่นหรือเรื่องกีฬา คุณดูสิคะว่าคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ย สมาชิกส่วนใหญ่เป็นใครดิฉันบอกให้ก็ได้นะคะ คือนายพลค่ะ คือนายพลและท่านเคยถามตัวเองไหมคะว่าทำไม บรรดาสมาคมกีฬาหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกีฬาในประเทศไทยถึงมีทหารไปนั่ง นี่คือปัญหาใหญ่มากของสังคมไทยนะคะ ในประเทศอื่นๆเนี่ยไม่มีประเทศไหนในโลกที่คณะกรรมการโอลิมปิกเอานายพลไปนั่งไม่มีนะคะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้ความสามารถในด้านกีฬาอย่างต่ำสุดก็ในด้านที่เกี่ยวข้องนะคะสาธารณสุขหรืออะไรก็ตามที่มันสามารถไปเชื่อมโยงกับเรื่องของกีฬาได้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่านี่คือปัญหาที่ใหญ่มากที่สะท้อนให้เห็นว่า โครงสร้างของสังคมไทยมันกำลังบิดเบี้ยวแค่ไหนและ ถ้าต้องการที่จะทำให้การกีฬาของประเทศไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นได้อยู่แล้วนะคะตอนนี้มวยไทยก็ดังระดับโลกอยู่แล้วกีฬาหลายๆอย่างเนี่ยถ้าจะทำให้มันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของไทยเนี่ยทำ องค์กรกีฬาเหล่านี้ให้เป็นมืออาชีพนะไม่ใช่เอานายทหารนายพลมานั่งซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถถ้ามีความรู้ความสามารถในการป้องกันประเทศท่านไปป้องกันประเทศนะคะไม่ต้องมายุ่งกับโอลิมปิกนะคะให้คนที่มีความรู้ความสามารถด้านกีฬาเนี่ยเขาจัดการไปแล้วก็ ในด้านของการออกแบบก็อยากได้วิสัยทัศน์จากรัฐบาลหรือทักก้าก็ตามนะคะซึ่งยังไม่ได้ตั้งเพราะพรบยังไม่เสร็จนะคะในการเข้ามาช่วยจัดการให้ นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือธงของรัฐบาลเนี่ยมันส่งผลอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านโยบายที่อยู่ในกระดาษหรือว่าเป็นนโยบายที่พูดปากเปล่านะคะ